สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร ได้คัดเลือกส้มโอเป็นสินค้าต้นแบบในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรด้วย BCG Model พื้นที่ดำเนินการได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน อนุรักษ์พัฒนาและแปรรูปส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อย ตั้งอยู่ หมู่ที่ สาม ตำบลโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สามสิบหก ราย กระบวนการขับเคลื่อนของสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำคำสั่งคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG Model ด้านการเกษตร ส้มโอ จังหวัดพิจิตร เพื่อให้เกิดการบูรณาการ และนำไปสู่การปฏิบัติตามภารกิจของหน่วยงานอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ประชุมร่วมกันทุกกลุ่มงาน เพื่อกำหนดชนิดสินค้า และจัดทำ บี ซี จี Value Chain ด้านการเกษตรของจังหวัดพิจิตร สาม ลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอโพประทับช้าง เพื่อเก็บข้อมูลในการจัดทำแนวทางการพัฒนาส้มโอจังหวัดพิจิตร การขับเคลื่อน บี ซี จี ส้มโอของจังหวัดพิจิตรตามกรอบ บี ซี จี Value Chain ได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำคำของงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดพิจิตร โดยผลการพิจารณาเห็นควรสนับสนุนงบประมาณภายในกรอบวงเงิน หรือโครงการ วาย หนึ่ง ตามโครงการสร้างอัตลักษณ์ สร้างคุณภาพ สร้างคุณค่า ส้มโอพิจิตร และสนับสนุนชุดเครื่องกลั่นสมุนไพรน้ำมันหอมระเหย และเตาเผาถ่านชีวภาพ ทั้งนี้ยังรอการพิจารณากรอบงบประมาณจากจังหวัดพิจิตรอีกหนึ่งครั้ง ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับสำนักงานเกษตรอำเภอ และสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกี่ยวกับรายละเอียดในการดำเนินโครงการ และเตรียมความพร้อมสำหรับจุดวางชุดเครื่องกลั่นสมุนไพรน้ำมันหอมระเหย สอง กลุ่มอารักขาพืช ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอ ให้ความรู้เรื่องทางเลือกทดแทนการเผา การจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ตามโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร งบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท เพื่อให้เกษตรกรนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ ให้ความรู้เรื่องการใช้สารชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร ตามโครงการส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาท กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอ ถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยี ด้านการเกษตร หลักสูตรการเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการส่งเสริมการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรม การถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตร หลักสูตรการเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง งบประมาณ สามหมื่น บาท กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอโพประทับช้าง ดำเนินโครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร กิจกรรม พัฒนาทักษะวิสาหกิจชุมชน ด้านการบริหารจัดการ การผลิตสินค้าเกษตรแปรรูป งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ และฉลากสินค้าและโครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน งบประมาณ สองแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพื่อยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน และส่งเสริมการสร้างเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน การดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อนุรักษ์พัฒนา และแปรรูปส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อย มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้แก่ น้ำมันนวด ยาหม่องนวด สเปรย์นวด ยาดมสมุนไพร น้ำหอมเอวาบอดี้ออยล์ ผลการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อนุรักษ์พัฒนา และแปรรูปส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อย สามารถตอบเป้าหมายสามสูง ได้แก่ การใช้เทคโนโลยีในการแปรรูปส้มโอ เป็นการยกระดับประสิทธิภาพการผลิต และมาตรฐานการผลิตให้สูงขึ้น ส่งผลให้สมาชิกกลุ่ม และเกษตรกรในพื้นที่ มีรายได้มากขึ้น ปัจจัยที่ทำให้การดำเนินงานของกลุ่มประสบความสำเร็จ หนึ่ง สมาชิกกลุ่มมีความเข้มแข็ง สามัคคี ร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มให้ประสบความสำเร็จ สอง มีการบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการสนับสนุนองค์ความรู้ งบประมาณ และเทคโนโลยี